มาจะทานข้าวกับแม่ติ๋วนะคะ แม่ติ๋วกินง่ายๆค่ะ ตำกระท้อน พริกสิบห้าเม็ดกระท้อนลูกหนึ่ง แล้วก็เกาเหลานะคะ เกาเหลาทำเองนะคะ มา มาทานข้าวกับแม่ติ๋วนะคะ แม่ติ๋วทานข้าวกับตำกระท้อนค่ะ อืม ไม่มีปูนาใส่นะคะ แม่ติ๋วก็เลยเอาน้ำปูใส่นิดนึง ให้มันหอมกลิ่นปูค่ะ มานะคะ ทานข้าวด้วยกันค่ะ หัวไชเท้า อืม ยังไม่เย็นเลย <laughs> ตักมาไว้ข้างบนก่อน แม่ติ๋วชอบกินนะหัวไชเท้า พวกฟักอะไรอย่างเงี้ยแม่ติ๋วชอบ มันนิ่มฟันดีเนาะ เผ็ดมากเลยตำกระท้อน พริกสิบห้าเม็ด แต่เป็นพริกเขียวนะ พริกจินดาเขียว ฝากถึงคนอยู่ไกลนะคะ คลิปนี้กินไปด้วยพูดไปด้วยเนาะ อืม สองนาทีละ เข้ามาดูถ่ายทอดสดแม่ติ๋วได้ เข้ามาดูคลิปกดคลิปให้ได้นะคะ เราก็เป็นเพื่อนกันนะคะ เป็นเพื่อนกัน แม่ติ๋วไม่โกรธไม่เกลียดนะคะ รักทุกคนค่ะ อยากคุยกับแม่ติ๋ว ทักเฟซมาเลยนะคะ แม่ติ๋วรับเป็นเพื่อนหมดทุกคน คุยทางเฟซ เบอร์ส่วนตัวแม่ติ๋วไม่ให้ใครคุยค่ะ นอกจากลูกค้าแม่ติ๋วนะคะ ทักมาเป็นเพื่อนกันได้นะคะ ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะ ก็รักกันเหมือนเดิมนะคะ เพิ่มเติมคือไม่คิดอะไรค่ะนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ